สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะวันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสค่ะไม่ทราบว่าบรรยากาศของทางบ้านของคุณผู้ฟังเป็นยังไงกันบ้างวันนี้นำเสนอในข่าวสารของคุณแอนอรดีซึ่งเป็นศิลปินอีกหนึ่งท่านที่แอดติดตามมาโดยตลอดนะคะดูการพัฒนาดูการเอ่อ คืบหน้าอะไรไปหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการร้องบนเวที เอ่อการพัฒนาในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการธุรกิจอะเรื่องเรื่องแบบนี้คือเขาเขาได้คู่ชีวิตที่ดีและเหมาะสม มันก็เลยเป็นอะเป็นอะไรที่เขามีความสุข คนที่มีความสุขก็จะไม่ค่อยจะยุ่งอะไรกับใครนอกจากปรับปรุงวงของตัวเองหาอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้คุณผู้ฟังดูมาให้คุณผู้ฟังได้รับชม เห็นไหมคะว่าคิวงานของแอนอรดีไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าทุกๆปีเลยตั้งแต่คือตั้งแต่เขาโด่งดังขึ้นมา และครอบครัวก็มีแต่ความสุขอยู่กันพร้อมหน้า ถึงแม้ว่าการเจอกัน ใน ในช่วงเวลาที่เราได้เห็นมันอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยได้พบเจอบ่อยเนาะแต่เมื่อไหร่ที่เขาได้อยู่ด้วยกันสิ่งที่เราเห็นก็คือรอยยิ้มและความอบอุ่น เอาละค่ะมาว่ากันด้วยเรื่องกระแสของ แอนอรดีตอนนี้ซึ่งเป็นที่หนาหูหนาตากันมากในเรื่องของเจ้าแม่ cover ตัวมัม อะไรคือเจ้าแม่ cover ตัวมัมนานๆทีจะเอาเพลงของคนอื่นมา cover แล้วการทำแบบนี้มันเป็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของแอนอรดีซึ่งไม่เหมือนใครเลย คำว่าไม่เหมือนใครเลยในที่นี้คืออะไรรู้ไหมคะอ่าคิดเลยว่าคุณผู้ฟังจะต้องคิดเหมือนแอดแน่นอนว่าคำว่าไม่เหมือนใครเลยก็คือหยิบเพลงไหนขึ้นมาในอดีตเพลงนั้นดังเปี้ยง หรือว่าคุณผู้ฟังจะเถียง ส่วนตัวแอดเองชอบมากคือ ก่อนที่เขาจะหยิบเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาอันนี้สิ่งสิ่งหนึ่งแอดเชื่อได้เลยว่าเขาจะต้องคิดแล้วว่า เพลงนี้ กลุ่มไหน ที่จะต้องฟัง แล้ว เราเอาขออภัยค่ะแล้วตัวของคุณแอนเองจะถ่ายทอดด้วยความรู้สึกยังไงให้คนฟังคล้อยตาม กับอารมณ์ที่ถ่ายทอดให้ฟังณขณะนั้นนี่แหละค่ะมันเป็นเอกลักษณ์และเป็นจุดเด่นของแอนอรดีเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรบอกบอกตรงๆว่าดังจริงๆ และล่าสุดค่ะ แม่นางศิริพร ปลื้มแอนอรดี ซึ่งปลุกเพลงดังให้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งกับกระแสแรงคนขอเข้ามาไม่หยุด ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสร้างรอยยิ้มและความประทับใจในวงการลูกทุ่งหมอลำอีกครั้งหนึ่งเมื่อแอนอรดี ศิลปินสาวขวัญใจแฟนเพลง นำบทเพลงของแม่นางศิริพรอำไพพงษ์มาขับร้อง cover อ่า cover สดเลยนะคะ บนเวทีทำเอากระแสแรงทั้งในงานแล้วบนโซเชียล อ่า นี่ไงคะ ที่บอก ที่แอดบอกว่ามันเป็นจุดเด่นของแอนอรดี และเชื่อได้ว่าเพลงนี้กลายเป็นไวรัลในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งเพลงที่พูดถึงนั่นก็คือชื่อผลงานเพลงที่ว่าเปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บ่ ซึ่งเพลงนี้แม่นางได้ถ่ายทอดไว้ คือถามว่านานไหม นานแล้วค่ะ คือตั้งแต่สมัยของแม่นางเป็นต้นฉบับแล้วก็ cover เพลงนี้แอดเองก็ร้องได้ เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงใน ในด้านของแม่นางศิริพรบ้างว่าแม่นางมีความรู้สึกยังไงที่แอนอรดีอ่ะเอาเพลงนี้มา cover ซึ่งแม่นางเองเป็นเจ้าของบทเพลงต้นฉบับก็ออกมาเผยแพร่ความรู้สึกที่สุดปลื้มจริงๆจากใจที่ว่าเห็นผลงานเพลงของตัวเองถูกหยิบกลับมาร้องอีกครั้ง พร้อมบอกว่าเพลงนี้เหมือนมีชีวิตชีวา และยิ่งดีใจที่แฟนๆรุ่นใหม่หันกลับมาฟังและให้ความสนใจกับเพลงเก่าเอามาร้องใหม่ แฟนเพลงต่างแห่คอมเมนต์ชื่นชมว่าแอนอรดีถ่ายทอดได้เข้าถึงอารมณ์ มีเสน่ห์เฉพาะตัว และยังคงความไพเราะขลังสมต้นฉบับ จนทำให้บทเพลงดังกล่าวกลับมามีมนต์เสน่ห์อีกครั้งหนึ่งนะคะ และงานนี้เชื่อได้ว่านอกจากเพลงจะกลับมาได้ความนิยมแล้ว ยังตอกย้ำความเป็นศิลปินหมอลำหญิงแนวหน้าของแอนอรดี ย้ำอีกครั้งเลยค่ะ ตอกย้ำในเรื่องของความเป็นศิลปินหมอลำหญิงแนวหน้า ที่สามารถเชื่อมโยง เอ่อ ผลงานรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ด้วยเสียงเพลงอย่างลงตัวอีกด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้แหละค่ะมันเป็นความรู้สึกของทั้งแม่นางศิริพรเอง แล้วก็แอนอรดีเอง เป็นอย่างที่แอดพูด เอ่อ ผิดพลาดก็น่าจะไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ ตั้งแต่แอดพูดตั้งแต่ต้นคลิปก็คือแอนอรดีคงเป็นเอกลักษณ์ในความเป็น เขาเรียกว่าความดึงดูดเนาะ เรา เราใช้คำว่าความดึงดูดของเสน่ห์ส่วนตัวของแอนอรดีที่จะหยิบจับเพลงอะไรอะ ค่อนข้างจะคิดแล้วว่าถ้าหยิบจับเพลงนี้มาปุ๊บ เพลงนี้ มีแรงต้านมีความรู้สึกกับคนกลุ่มไหน แล้วมันทำให้คนฟังที่อาจจะมีฟีลแบบเขาคล้ายเขาคล้ายว่าอะไรอ่ะ ผู้หญิงกำลังที่กำลังผิดหวังจากผู้ชายคนหนึ่ง แล้วอยากให้ผู้ชายมาง้ออ่ะ เนี่ยมาง้อฉันหน่อยเถอะ เนี่ยฉันจะถึงจุดขึ้นรถฉันจะกลับบ้านแล้วนะ ทุกครั้งเธอก็ง้อนะ แต่รอบเนี้ยทำไมเธอไม่ง้ออ่ะ เชื่อได้ว่าทุกคนมีความรู้สึกแบบนี้แน่นอนสำหรับคนที่มีความรักแล้วกำลังงอนงอนกันอยู่ ไม่เชื่อลองไปฟังดูนะคะ เพลงนี้ที่แม่นางได้ถ่ายทอดไว้ต้นฉบับ เป็นความรู้สึก ซึ่งแอดเองก็จะจะบอกว่าไงฟังครั้งแรก แล้วมีความรู้สึกว่าคนเขียนไม่ธรรมดานะคะ คนเขียนไม่ธรรมดาแล้ว คนถ่ายทอดอารมณ์ของบทเพลง เพลงนี้ทำให้บางคนคิดได้เลยว่าการมีชีวิตคู่ เจ้าแง่เจ้างอนกันมาก ก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นอ่ะไปลองฟังกันเองดีกว่า แอดพูดมากเดี๋ยวมันไม่ได้อารมณ์เนาะ เอาเป็นว่าเพลงนี้ชื่นชมแอนอรดีมากๆที่หยิบจับขึ้นมาร้อง ลองไปกดฟังดูนะคะ เปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บอก เอาละค่ะ วันนี้เป็นเรื่องราวที่มีความสุขพอสมควรในเรื่องของการถ่ายทอดของศิลปินต้นฉบับและก็ศิลปินรุ่นใหม่ที่ชื่อว่าแอนอรดี เป็นผู้หญิงนักร้องหมอลำชั้นแนวหน้าอันดับหนึ่ง ตำแหน่งนี้แอดยกให้เลยแบบไม่มีผิดพลาดไม่มีผิดหวังแน่นอน ถ้าใครชื่นชอบและรักแอนอรดีสำหรับเรื่องราวดีๆในวันนี้แอดขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับเรื่องราวของศิลปินครั้งหน้าจะเป็นเรื่องไหนนั้นฝากแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากให้เป็นกำลังใจแอดแล้วก็ทีมงาน เพื่อนำผลงานและนำข่าวสารของศิลปินที่ท่านรักและก็ชื่นชมมารับฟังกัน เอาละค่ะสำหรับเรื่องราวในครั้งหน้าจะเป็นศิลปินท่านไหนนั้นฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ